หลุดอีกแล้วครับหลุดเท้าอีกแล้วนะครับ
วีรเทพหาโอกาสทางเอ็นจีว่าไปติดสุพรรณซะก่อน แล้วสุยะเติมใหม่เติมมาให้กับทางเอ็นจีว่ามันหนๆครับว่าเลยกดไม่ลง
จังหวะทักทายของราชบุรีครับมีโอกาสแรกของเกมก่อนนะครับ ผลัดกันพลาดเลยนะครับการครองบอลของทีมแข้งเทพในช่วงต้นเกมครับวีระเทพนะครับที่จับหลุดเท้าครับ ทัศยะ เหลียวมองเห็น เอ็น จี ว่าเข้าไปอยู่ในกรอบหกหลานี่รีบเปิดให้ทันทีครับน้ำหนักบอลดีมากด้วยนะครับ ข้ามเอเวอร์ตันมาได้แล้วครับ
ช่องนี้เจราดี้พลิกได้พลิกหนีได้อาครับหนีมาพื้นที่หรือว่า ไหลให้กับซิปโควิดตามตามจังหวะแต่เกี่ยวบอมจังหวะแรกไม่ดีก็เลยไม่ได้ชิปแล้วครับ
แต่ยังไม่มีลูกไหนเข้าเป้า เนี่ยดูนะครับ เจราดี้ไหลมาเข้าช่องพอดิบพอดีทุกอย่างนะครับแต่ซิปโควิชเนี่ยแตะแล้ว หลุดเท้าไปครับ เกี่ยวไปไม่ติดครับ เลยทำให้ อด
ซ้ายตาหน้า ไหลต่อไอ้ที่ กัปตันจักรพันธ์แล้วครับ ย้อนมาตาหน้าด้วยขวาก้มหน้าซัดก็ยังไม่เข้ากรอบแล้วครับ
เริ่มที่จะทำเกมขึ้นมาบ้างนะครับทรูแบงค็อกนี่ ยังไม่ได้โอกาสจบสกอร์เลยนะครับจากสิบนาทีแรก
บอลธิติพันธ์ให้อ่าครับเจรดี้เจรดี้ไหลมาตรงนี้เอสหลุดมาถึงจังหวะของธิติพันธ์พ่วงจันทร์โอ้โหสุดๆเลยครับหนึ่งศูนย์ที่ทรูแบงค็อกขึ้นนำ
โอ้โห โอกาสแรกในเกมนี้ของทางทีมเยือนบ้างนะครับแล้วกลายเป็นว่าได้ประตูขึ้นนำทันทีครับ ธิติพันธ์พ่วงจันทร์ครับ โอ้คมจริงๆนะครับ การเข้าทำหนแรกของ ทีมแข้งเทพครับ กำพลยังไม่ได้เซฟเลย แต่การ ประสานงานกันนะครับจ่ายบอลเป็นทอดแล้วหาช่องจนเจอ มามุดเอดแตะไป จังหวะ สอดขึ้นมาของธิติพันธ์นี่เรียกว่าเป็นลูกเก่งลูกประจำของเขาอยู่แล้วนะครับทางวิ่งแบบนี้ครับแล้วจังหวะยิงนี่ฉลับโจนาธานด้วยครับเลยทำให้ยิงหนีมือกำพลเข้าไปอีก
ทีนี้บอลซูเปอร์คอกบ้างโดนดักได้อาครับตาหน้าให้มาให้มาชนวัฒน์ชิปก็ติดเอเวอร์ตันตาหน้าเก็บได้ไหม เก็บได้ใหม่แล้วเปิดมาให้กับทางเอ็นจีว่าโดนขวางแถวสองตีเสมอได้โดยธนวัฒน์แล้วครับโอ้โหหนึ่งหนึ่งที่ ราชบุรีกลับคืนสู่เกม
โอ้โหไม่ยอมง่ายๆจริงๆครับโดยเฉพาะเมื่อเป็นเกมในบ้านนะครับ ห่างจากประตูของธิติพันธ์แค่สองนาทีครับ โอ้โหเรียกรอยยิ้มจากโค้ชโย่งได้เลยนะครับ ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรครับที่ คืนฟอร์มเต็มตัวแล้วก็ว่าได้นะครับ จากจังหวะจ่ายติดก่อนนะครับ แล้วตาหน้าเปิดมาถูกสกัดได้เข้าทางปืนกดแบบไม่ต้องจับเลยนะครับธนวัฒน์ ยิงได้แบบจับวางเหมือนกันครับ
ปฏิวัติไม่เห็นบอลแล้วครับ
โอ้วันนี้นี่ก็ใช้คำว่าคงต้องมาจริงๆนะ <laughs> เพราะว่าแหมมีให้ดูเยอะเลย
เก็บกันต่อครับบอลของธิติพันธ์ธิติพันธ์ให้ให้มาตรงนี้แล้วจังหวะของทางจะได้เทิร์นเทิร์นแต่ว่ายิงไม่ทันครับโอ้โหกระพลมาคว้าได้ก่อน ยังหนึ่งหนึ่งอยู่
แล้วขวาติดมือได้อย่างแข็งแกร่งเลยนะครับ โอ้จราดี้ ธนวัฒน์นี่แหย่ไม่ถึงแล้วดูการเทิร์นของเขานะครับ แต่ห่างเท้าไปนิดเดียวเข้าสู่รัศมีการป้องกันของกำพล <laughs> ร่างยักษ์คนนี้นี่โอ้โห
จับแอคชั่นอาเจ้าบอลเข้าทางเอ็นจีว่าทางขวามีซ้ายก็มีเลือกเลือกหาช่องซัดเองครับ หักข้อเยอะไปหน่อย ว่าอีกโอกาสที่หลุดลอยไปทางราชบุรีแหละครับ
โอ้ซึ่งจริงๆควรจะน่าจะได้ลุ้นกว่านี้นะครับ พลาดแล้วครับฝั่ง True Bangkok ครับ สุพรรณที่จ่ายไปโดนตัดได้ คือถ้าเทียบกับโอกาสครับเหมือนจีว่าเลือกจ่ายได้ทั้งซ้ายทั้งขวาที่มีเพื่อนรอโล่งอยู่ครับ
เจอร์ดี้พลิกได้ซ้ายเอาช่องนี้ของทางซิกวิขวามาแล้วขวามาแล้วให้ ให้มันย้อนหลังครับเอ็นเลยต้องหาจังหวะแต่งแล้วซัดลูกนี้ก็ติดเซฟตามซ้ำของทาง ฝั่งเจลาดี้โอ้โห
หลุดวงโคจรออกไปนะครับ กำพลต้องออกแรงครับ โอ้โห จังหวะปั่นของมามุดเอดครับที่ บีบให้กำพล ต้องปัดออกมาครับ แล้วพยายามยิงซ้ำเร็วเพื่อไม่ให้กำพลได้ตั้งหลักนะครับบาเซลจราดี้ ต้องวิ่งมาเอียงแปะลูกนี้ก็ไม่ง่ายครับที่จะ
ธนวัฒน์แล้วทีนี้เอ็นจีว่า เอ็นจีว่าได้ใหม่ไหลมา ตาหน้า ตาหน้าแสนคืนเอ็นจีว่าหลุดเท้า เปียเทพก็เอาชัวร์ครับเพราะว่าปล่อยมาทัศยะมาแล้วนะครับเตะมุมของราชบุรี
เกมที่น่าติดตามมากนะว่าถ้ามีประตูต่อไปใครจะเป็นฝ่ายขึ้นนำบ้างนะครับเหมือนผลัดกันคนละทีครับแลกกันคนละหมัด ตาหน้านี่ให้ช่องนี้นี่เรียกว่าโอกาสเปิดแล้วเหมือนกันนะครับแต่ว่า
แปะตั้งมามันล้นครับเลย ตัวสองก็โดนดักแค่ซะก่อนได้แค่ทุ่ม
แต่ละฝ่ายก็ไม่กล้าเสี่ยงที่จะเล่นยากๆเหมือนกันนะครับหน้าบ้านตัวเอง
ตาหน้าตาหน้าปั่นเลยครับก็เข้าซองของปฏิวัติ
ไม่มีใครขยับเข้ามาขวางครับก็เลย เห็นช่องลองลุ้นยิงครับ นี่ครับ กันในเขตโทษกันหมดนะฝั่งทรูแบงค็อก กันจังหวะจ่ายครับตาหน้าก็เลย ลองส่องดู
เด็กไทยก็พี่ใหญ่สุดแล้วครับ
อืม
จักรพันธ์บอลยามา ตรงนี้พักได้ของทางเจลดี้แล้วแถวสองซิกวิสพักแล้วให้ให้มาที่มามูดเอ็ด ติดเซฟแล้วซ้ำซ้ำไม่ทันครับ หัวฟ้องจะเอาจุดโทษผู้ตัดสินให้เล่นต่อ บอธิติพันธ์ทะลุช่องให้ เจลัดเนี่ยซิกวิสครับ หลุดเท้า แล้วตรงนี้ <laughs> นิติพงษ์แล้วยังแป๊กอยู่ของโจทาน จะว่าเขาซิกวิสให้มาโดนแย่งโดยกาเบรียลแล้วครับ แย่งได้ตาหน้า เก็บแล้วพลิกได้อาพลิกหาจังหวะทำช่องกับตาหน้าตาหน้าได้ขวาติดบล็อกของเอเวอร์ตัน <laughs> เตะมุมของราชบุรีแล้วครับ
เล่นกันที่แคบได้เก่งแล้ว ประสานงานครับสลับตำแหน่งกันกับเอ็นจีว่าจนได้ยิงนะครับ แต่เอ็นจีว่าอยากให้ตาหน้าสกิดส้นคืนมาให้สักหน่อยฮะแต่ตาหน้าเลือกที่จะหลอกพลิกซัดซึ่งสุพรรณก็ ยังตามตื้อครับ ถลาบล็อก โดนเอเวอร์ตัน
บอถึงมนุษย์เอ็ดอาเอ็ดซ้ายนะมีแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วซ้ายก้อยให้ให้ได้เปรียบของทางเจลาดีก็ <laughs> ยิงไม่ดีครับว่ากระบวนดักไม่ได้ยังไม่พ้นมาใหม่ เจลาดี ล้อล้อแล้ว ย้อนมาที่ซิฟโควิช ขวามีนะครับตัวขวามีช่องหนีเปลี่ยนทางหนาไปครับโอ้โหมนุษย์เอ็ดว่า
จวนเจียนเหมือนกันนะครับทรูแบงค็อก เกือบได้โอกาสกลับขึ้นนำอีกครั้งจากจังหวะโต้กลับมาเร็วครับ แล้วเอ็ด ดีดเข้ามา ยิงนิ่มไปหน่อยเองนะครับไม่ได้หนีตัวกำพลพอครับบาเซลจราดี้ แล้วเอ็ดโฉบมา
ไปที่วิรเทพเล่นกับเจลาดี้ เกมเปิดแล้วครับมูฮัมหมัดเอ็ด เอ็ดรอรอทิติพันธ์มาขวาบอถึงซิโควิชได้ขวาซัดลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับยังยังหนึ่งหนึ่งอยู่
จากประตูถึงประตูเลยนะครับการเปิดเกมเร็ว จากจะโดนบีบจนเจียนจะเสียบอลอยู่นะครับทรูแบงค็อก ต่อหนีมาได้จนกระทั่ง ได้มาจบครับ หน้าเส้นสิบแปดหลา ธิติพันธ์ที่ช่วยสร้างโอกาสนี้ขึ้นมานะครับแต่ก้มแล้วซัดลูกนี้ของซิปโควิช เห็นช่อง
ย้อนคืน ธนวัฒน์ ได้จังหวะกับธนวัฒน์ซัดเลยครับซัดพุ่งนิดก็ช็อกตัวซ้ำไม่มีครับเอเวอร์ตันมาเคลียร์ได้ก่อนที่จะว่าจะถึงบอลทุ่มของราชบุรี อย่างบางเอาตัวรอดได้ผ่านนี้มาผู้สิบปล่อยต่อเอ็ด หนี <laughs> บูสินวงนี้ทะลุช่องอาครับจังหวะหลุดมาหลุดมาของทางซิปโควิสก็กินกำพลไม่ได้โอ้โห ยังยังหนึ่งหนึ่งอยู่
ไม่คมพอเองด้วยนะครับจังหวะที่เด็ดที่ขาดของ ทรูแบงค็อกครับ เป็นเซฟที่สี่ในเกมนี้ของกำพลปฐมอัครกุลครับ โจนาธานนี่ดักพลาดไปแล้วนะครับแล้วมุดเข้าในหนีกาเบรียลได้ครับแต่เนี่ยครับ โอ้โหจบไม่ลงเองครับ หลุดเดี่ยวของซิปโควิช ได้เลือกแล้วนะครับยิงไม่หนีตัวผู้รักษาประตูนะครับยิงมุมด้านหลังนี่เห็นชัด
ปกเกล้า เข้ามากลางได้โค้งพื้นแล้วโอ้โหขึ้นนำอีกครั้งของทางเอเวอร์ตันเลยครับโค้งให้ทูนเขาขึ้นนำ
โอ้โห นี่ลูกไม้ตายของทรูแบงค็อกอีกอย่างนึงครับที่พักหลังนี่อาจจะ เงียบหายไปบ้างนะครับโอ้โหแต่ว่าวันนี้กลับมาอีกครั้งครับเอเวอร์ตันกอนซาเวสกับการทำประตู กัปตันทีมวัยสามสิบห้าครับ set piece นี่ เผลอกับเขาไม่ได้นะครับ โอ้โหถ้าปล่อยให้วิ่งตัวเปล่ามาแบบนี้นี่ก็
หื ม
เสียหายเลยครับแนวรับราชบุรีครับ โอ้โหเดอะแปรที่เห็นอีกทีก็ ชิงหม่งไม่ทันแล้วนะครับ ลูกเปิดโค้งของปกเกล้ามาที่จุดนัดพบอ่ะ
ถือว่าพลาดเลยที่ไม่มีใครตามเขานะครับ
อืม
ไม่ได้วางตัวตามไว้ให้อย่างนี้โอ้โห สองหนึ่งที่ทรูแบงค็อกขึ้นนำอีกครั้งครับ
คือแทบจะเป็นสิ่งแรกๆที่ต้องไม่ให้เกิดขึ้นเลยคือเอเวอร์ตันไม่โดนเข้าประกบติดนะครับ
อืม
ลูก set piece ทำงานครับของทีมแข้งเทพ
เอ็นจีว่า หาช่องกระชากผ่านได้ผ่านแล้วมาต่อตรงนี้ก็ตีเสมอไม่ได้ครับโอ้โหแม่นโคนเสาเกินไปว่าทุกอย่างลงล็อกหมดแล้วเลยว่า ไม่เหลี่ยมให้สักหน่อยเลยครับโอ้โหซ้ายอ่ะครับเดอะแปร มองเดอะแปร กระชากกระชากได้ขวาเปิดย้อนมาให้ตาหน้าตาหน้าตั้งขวาซัดหักข้อแล้ว หักเยอะเกินไปครับว่ายังตีเสมอไม่ได้
สองหนที่ ปฏิวัติไปไม่ถึงบอลแล้วนะครับ แต่ชนเสาแล้วก็เฉียดเสาครับ โอ้เดอะแปรครับที่ ลากจี้เข้ามาถึงกรอบได้ครับทรูแบงค็อกนี่ถอยไปต่ำนะครับถอยไปลึกครับทำให้ตาหน้านี้ได้พลิกมีพื้นที่ในการหมุนยิงเลยนะครับ โอ้แต่หักมากไปนิดเดียวแล้วก่อนหน้านะครับมาติเรนจีว่า เลี้ยงแหวกมาครับ แล้วตวัดผ่านปฏิวัติไปแล้วแต่เด้งชนเสา แล้วหนีตัวซ้ำมาด้วยนะครับ โอ้โหเรียกว่า ทรูแบงค็อกนี่ รอดไปได้เลยครับ
<laughs>